กศน.ตำบลนาตาล ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้ารับชมรับฟังการนำเสนอข้อมูลเพื่อประเมินผลการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลนาตาล ตั้งอยู่ ศูนย์หนึ่ง ตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านหนองแซง ตำบลนาตาล อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานของนางสารวณีอ่อนสำอางผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าคันโท ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าคันโท บุคลากรประกอบด้วย หนึ่ง นายดาบชัยรังคราช ข้าราชการครู สอง นายชัยรัตน์แสงภักดีครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน สาม นายวิทูลนาแถมทองครูกศน.ตำบล สี่ นางสาวรุ่งทิพย์นนทิงครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลนาตาล ได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ตำบล สู่กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ซึ่งมีตัวชี้วัดในการประเมินทั้งหมด ห้า ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher มีการพัฒนาศักยภาพอย่างสม่ำเสมอ มีการอบรมพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนแบบหลากหลายหลักสูตร เช่น หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ครูมีการศึกษารวบรวมข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น การดำเนินงานของสำนักงานกศน.จัดทำระบบฐานข้อมูลเพื่อเป็นการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ที่ครบถ้วน และเป็นปัจจุบันทั้ง สิบสาม ตัวชี้วัด เช่น ข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลลิงก์เว็บไซต์ ข้อมูลสาธารณูปโภค สื่ออุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ จำนวนผู้ใช้สื่ออุปกรณ์เฉลี่ยต่อวัน จำนวนผู้เข้าใช้บริการรับบริการที่กศน.ตำบล ข้อมูลคณะกรรมการตำบล ครูกศน.ตำบลนาตาล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการเป็นไปตามตัวชี้วัดครบถ้วน ดังนี้ ครูกศน.ตำบลนาตาลมีการอบรมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลด้านอื่นๆตามบริบทของแต่ละหมู่บ้าน จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น ข้อมูลประชากร ข้อมูลด้านอาชีพ ข้อมูลด้านเศรษฐกิจและสังคม พร้อมทั้งข้อมูลด้านอื่นๆ ตลอดจนสภาพปัญหาและความต้องการเพื่อนำมาวิเคราะห์ข้อมูล จัดเรียงลำดับ ความต้องการ ความจำเป็น ข้อมูลที่ต้องการพัฒนาหรือปรับปรุงแก้ไขเร่งด่วน เพื่อนำมาประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนอย่างถูกต้องแท้จริง โดยมีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติการกศน.อำเภอท่าคันโท ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เพื่อกำหนดกรอบทิศทางแนวงาน แผนงาน โครงการ กิจกรรม ให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานได้แก่ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และให้คณะกรรมการกศน.ตำบลเห็นชอบอนุมัติในการจัดทำแผนการปฏิบัติการ ทั้งนี้ได้ดำเนินการรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ และจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ทุกโครงการ กิจกรรมที่ได้รับจัดสรรในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างเป็นปัจจุบัน และได้รับการนิเทศติดตามประเมินผล และข้อเสนอแนะแนวทางในการจัดทำนำไปพัฒนาในการดำเนินงานครั้งต่อไป กศน.ตำบลนาตาล มีจำนวนผู้เรียนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน โดยแยกเป็นม.ต้น หกสิบ คน ม.ปลาย แปดสิบห้า คน ครูมีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคล รายสัปดาห์ พร้อมทั้งบันทึกผลการเรียนรู้ มีการจัดทำแบบทดสอบ ทดสอบกลางภาค ทดสอบปลายภาค และเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต มีการช่วยเหลือผู้เรียน รายงานผลการประเมินคุณธรรมจริยธรรม มีการบันทึกตรวจรายงานกิจกรรมกปช.ให้แก่ผู้เรียน ผู้เรียนการศึก ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลนาตาล มีสภาพอาคารที่มั่นคง มีสัดส่วนที่ปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลักห้าส มีผู้ใช้บริการเกิดการเป็นมิตร บริเวณกศน.ดูสะอาดตาปลอดภัย มีชีวิตชีวา มีความสุขทุกครั้งที่เข้ารับบริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศน.ตำบลเป็นต้น ปัจจุบันมีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของกศน.ตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ มีการจัดทำรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ มีภาคีเครือข่ายเข้ามาใช้บริการสถานที่เป็นศูนย์รวมและถ่ายทอดองค์ความรู้ เช่น ด้านดิจิทัล ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้านส่งเสริมประชาธิปไตย ด้านส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ด้านที่ สาม คุณภาพการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity
ครูมีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีผลงานเชิงประจักษ์โดดเด่น มีการจัดกิจกรรมที่ดี การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์และคุณภาพของผู้เรียน ผู้รับบริการที่นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จนสามารถเป็นต้นแบบที่ดี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีเชิงประจักษ์โดดเด่น มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบท สภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมายอย่างครอบคลุมและเป็นระบบระเบียบ สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีการใช้ประโยชน์ทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระบบ ที่เป็นปัจจุบันและต่อเนื่อง ภาคีเครือข่ายร่วมวางแผนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการจัดกิจกรรมกศน.ให้ปรากฏอยู่ในแผนของหน่วยงาน ภาคีเครือข่ายร่วมจัดการการเรียนรู้ตลอดชีวิตและสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ ในลักษณะช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรม มีการร่วมจัดกิจกรรมนิเทศและประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต ร่วมรับประโยชน์ และมีการเข้าใจ เข้าร่วมโครงการ เข้าร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีผลงานเชิงประจักษ์ของการดำเนินงานอาสาสมัคร เช่นอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือกัน การทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation
การทำไม้กวาดดอกหญ้า ดอกหญ้าเป็นชื่อเรียกภาษากลางของผลิตภัณฑ์พืชชนิดหนึ่ง ซึ่งในแต่ละภาคจะเรียกไม่เหมือนกัน แต่ที่รู้จักกันดีในชื่อของดอกแขม เพราะดอกของต้นแขมได้สร้างรายได้ให้กับชุมชนนี้มานับร้อยปี จากคำบอกเล่าของผู้สูงอายุในหมู่บ้านทำให้ทราบว่า ดอกแขมคือต้นแขมเป็นพืชล้มลุก ชอบอากาศเย็น ดินทรายปนกรวด บริเวณเชิงเขาผลิตภัณฑ์จากดอกหญ้าปัจจุบันหมู่บ้านหนองแซงมีอาชีพหลักคือ ทำไร่ทำนา รับจ้างทั่วไป และอาชีพเสริมคือการทำไม้กวาดดอกหญ้า และไม้กวาดต่างๆ เป็นต้น ผลการดำเนินงาน ผลที่ได้กับตนเอง เกิดแนวคิดในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลที่ได้กับผู้เรียน ผู้เรียนเกิดพฤติกรรมที่จะพัฒนากระบวนการการทำไม้กวาดดอกหญ้า ผู้เรียนได้รับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การทำไม้กวาดดอกหญ้าด้วยตนเองกับวิทยากรที่หลากหลายผู้เรียนได้รับการสนับสนุนด้านการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันได้มีการเพิ่มรายได้เสริมในครอบครัว ผู้เรียนได้สร้างและออกแบบศักยภาพ สามารถลงมือปฏิบัติและนำความรู้ไปใช้ได้ ผลที่เกิดกับประชาชน ประชาชนตระหนักเห็นความสำคัญของการพัฒนากลุ่มอาชีพการทำไม้กวาดดอกหญ้า ได้เห็นและเรียนรู้กิจกรรมอาชีพที่มีอยู่ในชุมชน นำไปสู่พลังประชาชนเพื่อพัฒนาตนเองพัฒนาชุมชน จากการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ด้วยกิจกรรมหลักจากการทำหลักสูตรของการทำไม้กวาดดอกหญ้าตัวเชื่อมโยง มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมเช่น เทศบาลตำบลนาตาล เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และความเข้มแข็งในชุมชน ผลที่เกิดกับสังคม สังคมมีแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น กศน.ตำบลนาตาล ต้องขออภัยหากผิดพลาดประการใด ขอขอบพระคุณค่ะ